สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งเมนูปลาแดกเด้อพี่น้องปลาร้ามาเบิ่งปลาร้าข่อยพี่น้อง ปลาขังไว้ได้ปีหนึ่งแล้วพี่น้อง มื้อนี้แม่ย่าว่าสิออกมาบ่มีแนวกินว่าสิปิ้งปลาแดกสู่แม่ย่าจ้ำพี่น้องเอ้ย อันนี้ปลาเฮ็ดไว้ได้ปีหนึ่งแล้ว มาเปิดไหเบิ่งพี่น้องขังไว้ ขังไว้ได้ปีหนึ่งแล้ว อันนี้สิเฮ็ดท่อนไว้พี่น้องหมักเกลือไว้ อันนี้กินได้แล้วนี่ได้ปีหนึ่งแล้วนี่เอาบักนัดมาใส่ เอาบักนัดมาอันซอยใส่ยังบ่ละเลงอยู่บักนัดก็ได้ แต่ว่าสิเอาตั้งแต่โตมันขึ้นไปปิ้งพี่น้อง สิเอาไปปิ้งไปทอด สิจกออกไว้อัน ซ้ำยายบ่ทันได้ออกมาฮอดสิจกปลา สิจกปลาแดกพี่น้องมาเบิ่งไหปลาแดกข่อย ข่อยเลี้ยงไว้ข่อยขังไว้ได้ปีหนึ่งแล้วพี่น้องปลานิลเด้อนี่ปลาแดกปลานิล สิพาไปปิ้งปลานิลแต่ว่าบ่มีถ่านบอกให้ไอ้สีดาไปซื้อถ่าน ให้ไอ้สีดาไปซื้อถ่านไปหับแม่มานำเด้อว่าซั่นดอก เบิ่งแหน่พี่น้อง ปลาแดกปลานิล หอมหอม บ่เหม็นเด้อหอมพี่น้องใส่ข้าวคั่ว ปลาแดกปลานิลเฮ็ดใส่ข้าวคั่วพี่น้อง อันสิปิ้ง สิปิ้งมื้อนี่ แต่ว่าบ่มีถ่านก็เลยว่าอัน พอดีล่ะให้เพิ่นไปหับแม่เพิ่น ให้เพิ่นไปหับแม่เพิ่นออกมา ข้อยก็สิเตรียมห่อไว้เตรียมมัน เตรียมปิ้งไว้ใส่กระดาษฟอยล์ไว้ บัดเวลาแม่เพิ่นมามันจั่งสิบ่เหม็นเพิ่นจั่งสิบ่เห็นพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องปลาแดกปลานิล สิปิ้งสิปิ้งจักสามโตพี่น้อง ปิ้งแล้วแพ็คใส่กล่องไว้ ละบาดนี่ส่วนที่เหลือนี่ ว่าสิเอาไปเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดปลาร้าสับพี่น้อง เฮ็ดปลาแดกบอง เบิ่งแหน่พี่น้องไห ไห ไหปลาข่อย ไหปลานิลข่อยพี่น้อง อันนี้สิเอาไว้ เอาเป็นเฮ็ดน้ำแกงน้ำหยังบ่ต้มดอก เวลาใส่แกงใส่หยังพี่น้องมาเบิ่งเด้อ อันนี้ปลาน้อยพี่น้องปลาขาวปลาน้อย พวกนี้มีผู้จองแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ปลาซุ่มนี่ขังไว้นี่ได้เป็นปีสองปีแล้วเด้อพี่น้อง อันมีคนจองแล้วมีคนจองเป็นเจ้าของแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันได้พร้อม พร้อมมื้อใดก็จั่งสินัดเพิ่นมา นัดเพิ่นมากินข้าว กินข้าวอยู่ทุ่งนา นัดมากินปลาแดกพี่น้อง ยังบ่ทันได้นัดเพิ่นแต่ว่าเพิ่นจองไว้แล้วซุมนี่พี่น้อง มาเบิ่งแน่ล่ะ หนองปลาข่อยพี่น้อง อันนี้ซุมนี่ปลาแดกปลาขาวเด้อจ้า ปลาแดกปลาขาว อันนี้นั่น อันนี้เพิ่นจองแล้วเรียบร้อยนี่แต่งไว้ให้เพิ่นเรียบร้อย มีเจ้าของแล้วพี่น้องถ่ายสีดาอยู่มามากินบักเหมาพี่น้อง มากินบักเหมาแก้ง่วงรอเพิ่น ถ่ายสีดามาบ่ยังบ่ทันได้มา ว่าให้ไปซื้อถ่าน ว่าให้ไปซื้อถ่านจักไปฮอดไส คือนานมาแท้บุนี่ ปลาแดกข่อยก็ห่อไว้แล้ว ยังบ่ทันได้เห็นมาอยู่ยังบ่อันนี้อยู่ ข่อยสิรอเก้อหรือจั่งใดล่ะข่อยก็บ่มีแนวสิเฮ็ด ก็เลยมากินบักส้มท่าพี่น้อง มาเบิ่งแหน่ล่ะ น้ำลายแตกน้ำลายแตน มักแอปเปิลพี่น้องบักแอปเปิลอ่อน มากินกับแจ่ว แจ่วปลาแดกพี่น้องแจ่วปลาแดกใส่กะปิแหน่ใส่ปลาแดกแหน่มาซิมปลาแดกพร้อม ใส่กุ้งแห้งแหน่ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แมงวันนี่บ่ให้ บ่ให้พากพี่น้อง ว่าแต่เปิดไหแมงวันนี่แตกยาวๆจักเหม็นเหม็นเหม็นหอม มาตอมโลด อันมื้อหน้าสิเอากะปูมาตำพี่น้องมื้อนี้บ่ได้เอากะปูออกมานำ ว่าสิตำก็เลยบ่ได้ตำ จั่วใส่น้ำอันแจ่วปลาแดกนี่ล่ะโลด ส้มส้มพี่น้องเอ้ย มักอันมักเหมาหมู่เพิ่นสิเอิ้นมักหยังล่ะพี่น้องข่อยเอิ้นบักเหมา เอิ้นไผเอิ้นมันเนาะผู้ใดถนัดแนวใดก็เอิ้นแนวนั้น แต่ว่ามันก็มีชื่อมันอยู่ดอกชื่อฝรั่งอยู่ดอก แต่ว่าข่อยก็เอิ้นของข่อยไปสั่นล่ะพี่น้องข่อยเอิ้นบักเหมาโลดว่ามัน มันเป็นพั่วเป็นพวงคือบักเหมาบ้านเฮาข่อยก็เอิ้นบักเหมาพี่น้อง
มันก็สิมาตอมมัน กินบักส้มถ่าไอ้สีดา ไอ้สีดาไปซื้อถ่านอยู่พี่น้อง ไอ้สีดาไปหับแม่ซื้อถ่าน มันดังไฟปิ้ง สิปิ้งปลาแดกสู่แม่ย่ากิน ปิ้งปลาแดก กินกับลวกผัก กับต้มหน่อไม้ ข้าวเหนียวจ้ำเป๊ะๆ
มาละพี่น้องไอ้สีดามาละคือบ่มีแม่มานำบาดนี้ได้ถุงอีหยังมา มาเบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง ไอ้สีดาแล้วย่านได้กินปลาแดกข่อยแล้วย่านได้กินปิ้งปลาแดก แล้วไปซื้อไก่ ซื้อไก่ซื้อสลัดมา แล้ว แล้วตั๋วข่อยพี่น้องแล้วว่าเราสิไปหับแม่เราปลาใดแท้แล้วย่านเราได้กินปิ้งปลาแดกนำข่อยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ล่ะ ข่อยก็คิดอยากหัวเนาะพี่น้อง ข่อยก็เว้าไปสั่นละว่าสิปิ้งปลาแดกสู่กินก็บ่ให้เลากินดอก เบิ่งแล้วย่านเลาได้กินปิ้งปลาแดกพี่น้อง เบิ่งเลาไปซื้อแนวกินมา แต่ว่าทานเลาก็ซื้อมาให้อยู่ดอกหว่า แต่เลาซื้อไก่มาเครื่องหนึ่งกับแฟรงฟรายกับสลัด เลามาเลามาฟ้าวกินพี่น้อง เลาว่าเลาหิวข้าวว่าซั่น เดี๋ยวข่อยกินข้าวก่อนเด้อข่อยสิก่อไฟให้เจ้าเพิ่นนะบ่ได้แท้เพิ่นย้านได้กินปิ้งปลาแดกนำข่อยพี่น้อง เป็นตาหน่ายบ่ไอ้สีดาบ้านข่อย คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้า